โดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบคนคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ในค่ำหรอกครับ ที่ทุกคนเขาเห็นเนาะ มันก็มีดราม่าหรือมีโพสต์มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจในมุมพี่ FC เราด้วย FC เราก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ย
โอ้เออใช่ใช่
ไม่ชอบ
<laughs> คนที่รักและหวังดี
คนที่รักระหว่างดีคล้ายๆพ่อกับแม่เราอ่ะไม่มีใครมา โดนเห็นลูกโดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแล้วทางร้านนุ๊กก็ยังเข้าใจอีกว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะแบบ หยอกเราหรือเล่นๆกับเราอะไรเงี้ยทีแรกผู้ใหญ่น่ารักมากผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุ๊กนุ๊กก็เขินๆนะจริงๆเพราะจริงๆนุ๊กไม่ได้น้อยหรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ขอโทษนะขอโทษแทนน้องๆด้วยน้องๆเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนุ๊กก็อุ้ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
แต่ว่าคนที่ผิดก็ไม่ได้ทักหรือว่าโทรมาหาใช่ไหมคะ
ไม่ครับ เขาก็บอกว่า ทางร้านเขานะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ลงโทษน้องเขาแล้วได้สั่งให้น้องเขาพักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ครับนุ๊กก็บอกว่า ไม่นุ๊กไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วความคิดคนมันแตกต่างกันเพราะว่า ไม่อีกไม่นานนุ๊กกับทางร้านก็น่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นคติเตือนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า เราก็อยู่ของเราดีๆบางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้น
ชินแล้วครับ
ตั้งรับ <laughs> ต้องตั้งรับ
ผมชินแล้วครับ
คือเหมือนถือคติว่ามีคนรักก็ต้องมีคนที่ไม่รัก
ใช
ใช่ครับ
่
ความคิดมันคนละอย่างกันร้อยพ่อพันแม่เราจะไปบังคับให้เขามารักเราทั้งหมดมันไม่ได้หรอกจริงๆถ้าจะบอกให้เขาเปิดใจมันบอกเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ในค่ำหรอกครับ